สวัสดีค่ะวันนี้มาเดินวิ่งนะคะ ตีห้าครึ่งนะคะ ที่ลานหนองแวงนะ อยู่ที่หนองแวงนะคะ มาดูวันนี้พ่อกับมาน้ำมูป้าดพุทธพุทธแข็งแรงตีห้าครึ่งนะคะ ตีห้าครึ่ง บ่
จักรยานไหนยางมาไหว
จักรยานไปนำมันเนาะค่ะเนาะ พร้อมกันแล้วนะคะทุกคน ออกมาวิ่งกันเยอะๆนะ วิ่งรันนะ มาราธอนนะคะ สวยค่ะ
ทุกคนต้องต้องเข้ามานะคะมันจะเห็นค่ะจะถ่ายภาพนิ่งนะคะเชิญเลยค่ะ
เตรียมจักรยาน
เข้ามาค่ะเยอะเข้ามาค่ะ
ป้าดหลายค่ะอีหลีนะคะมาเด้อมาเด้อ
เยอะเข้ามาพ่อ
นะคะกำลังตั้งแถวจะออกกำลังกายนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ จ้าสวัสดีค่ะ ค่ะออกไปแล้วนะคะกำลังออกไปแล้ว เส้นทางเราประมาณห้ากิโลนะคะตอนนี้ก็กำลังเริ่มไปที่กิโลแรกนะคะ เริ่มไปที่กิโลแรกนะทุกคนนะ อันผู้นึงก็ถามหารถกูสิบแล้วค่ะตอนนี้ห้างก็เริ่มออกนะคะโอ้คุณพ่อก็วิ่งด้วยนะคะเริ่มวิ่งด้วยนะทุกคนนะ สเก็ตบ่ค่ะ ป้านะคะ ข้างหลังก็มีนะคะข้างหลังมาเด้อมาเด้อ <laughs> นี่นะคะ สนุกสนานกันเลย ปลาหาแล่นน้ำกันนะคะเนาะ กำลังออกกำลังกายนะ กิโลแรกนะคะ สู้ๆนะคะเพื่อสุขภาพ <laughs> กิโลแรก เดี๋ยวพอกันที่เซ็นชัยเดี๋ยวสิไทยระวังทางให้เบิ้งนะคะเนาะอย่าลืมไปติดตามนะคะอีสานวังสามหมอชาแนลนะคะ โอ้ยพวกข่อยว่าอันพวกยาหัวบ่เกิดก่อนระบบปนี้ อากาศดีเนาะค่ะเนาะ อากาศดีนะคะตอนเช้านะทุกคน ออกมาวิ่งด้วยกันนะ ตอนนี้ห้างก็หอดหนาโลตัสนะคะห้างก็หอดหนาโลตัสเอ็กเพรสนะคะ ผู้ใดแรงแซกหนาข่อยบ้านวะ <laughs> อะสู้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  ไปแล้วไปแล้วนะครับ มีแต่คนแซงข่อยเถอะเนาะเหมือนนี่ เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว เอาเจ้าคือเอาเปรียบหมู่ทบัดที่นี่ พ่อสู้ๆจ้าสู้ๆนะคะคอยย่างเอานี่ละพ่อ ผู้ใดแล่นเร็วกันแล่นนะคะเนาะออกกำลังกายยามมื้อเช้าเนาะค่ะคุณ โอ้ยกิโลแรกก็เมื่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ
มือแล้ว
อู้ เอาได้ซ้ำใดก็ได้ซ้ำนั้นเนาะพ่อเนาะ
กำไดกัน
จ้า ข้างหน้าเลยพ่ออู้ยพ่อข่อยแม่พุ่นน่ะเปิดจักรยานอีพ่อคือบ่เอาอันซ่อนน้ำแน่นี่พ่อน้อยนี่ <laughs> สนุกสนานมากเลยนะคะทุกคน จิตใจเบิกบานล่าเริงนะคะเป็นยาวิเศษเนาะออกกำลังกาย คุณนะเขาเจ้าไปละ สำนีคือหอบแล้วโอ้โหไปแล้วนะคะแซงหน้าไปแล้ว
มาแล้วนะ
จ้าไปเลยเย้เย้ คนสวยขี่จักรยานไปเลยนะคะ เมื่อยเมื่อยเมื่อย ที่นี่คือเฮาข่อยละบัดที่นี่ <laughs> เอา มาหอดนี่หมาเฮาเด้อค่ะพี่ <laughs> โอ้ยจะพึ่งมาเฮาเลยเถอะ มาถามมาเมื่อยบอบอกโอ้สามตัวเลยเบิ่ง โอ้ เมื่อยอยู่เด้อค่ะ ค่ะพี่น้อง นะ ไปทุกคนออกกำลังกายกัน
จำเหมือน ประมาณ
ย่างเอาย่างเอา
สวยค่ะ ผู้ใดนอดดมยาด้านหลัง <laughs> มามาค่ะทุกคนกสิฮอดเส้นชัยแล้วเร็วเร็วเร็ว โอเค โอเคค่ะ